ต้นทุนเรื่องของค่าระวางไปแล้ว อันนี้มาส่วนของ operation ที่เกี่ยวข้องกับ routing เนาะคือเรื่องของเส้นทางการขนส่ง การบริหารเส้นทางการขนส่งตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ เรื่องของเส้นทางการขนส่งตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการคิดต้นทุนหรือคิดค่าระวางก็คือดูเรื่องของระยะทาง distance หรือระยะทางจะเกี่ยวข้องกับเส้นทางการขนส่ง ในภาพรวมเราเห็นแล้วเนี่ย ถนนหนทางมีมากมาย พูดถึงการขนส่งทางถนนก่อน ถนนมีมากมายเลย เราก็สามารถเคลื่อนที่ยานพาหนะได้เนาะเราก็ถ้าเป็นรถสี่ล้อ รถสี่ล้อก็จะง่ายๆ รถสี่ล้อก็จะเข้าไปได้ทุกทั่วแบบ door to door service ที่บอก เข้าไปได้ทุกทั่วไปที่มีถนน หรือพื้นเรียบๆที่จะพอวิ่งไปได้ อันนี้ก็คือเรื่องของรถขนาดเล็ก แต่พอเป็นเส้นทางที่เป็น เฉพาะส่วน เช่นกรุงเทพมหานครข้างใน หรือไปตามเมืองหรือชุมชนต่างๆ รถขนาดใหญ่ เช่นรถ10 ล้อขึ้นไป มันอาจจะต้องมีเรื่องของมาตรการด้าน กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้เราเข้าใจตรงนี้ด้วย หรือถ้าเป็นเรื่องของรถไฟ รถไฟอันนี้เรื่องของเส้นทางอาจจะไม่ได้ลงลึกเข้าไป เพราะว่ามีเรื่องของเส้นทางที่มัน fix ก็คือต้องวิ่งบนราง รางของรถไฟก็คือการรถไฟเป็นผู้สร้างขึ้นมา อันนี้เขาให้ไปทางไหน เราก็ต้องไปทางนั้น เพราะว่าผู้ประกอบการมีรายเดียว monopoly ที่บอก ถ้าเป็นเรื่องของทางน้ำเรามีหลากหลายเลย จะเน้นไปทางต่างประเทศมากกว่า และทางอากาศโดยสุดท้ายก็สามารถมีการใช้สิทธิ์ในการบินบินอย่างไรบินผ่าน ประเทศต่างๆ บินไปเติมน้ำมัน เติมซ่อมบำรุง หรือจะบินไปถึงปลายทาง เดี๋ยวเราลองมาดูกันในบทนี้เนาะก็คือแบ่งเป็น 4 ส่วน ไม่มีการขนส่งทางท่อนะลูกเนาะตรงนี้ ท่อก็อาจจะข้ามไป ถนนราง ทะเลแล้วก็อากาศเนาะถนนรางทะเลแล้วก็อากาศ ข้ามมาตรงนี้นิดนึงอ่ะเข้าเรื่องของเราเรื่องของการขนส่งเนาะการขนส่งรูปแบบแรกเลยที่อาจารย์จะให้เราทราบจนในส่วนเนี้ยจนมาถึงบทนี้แล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆ ความรู้ต่างๆ เราพอที่จะมีมาบ้างแล้ว มาดูเส้นทางของการขนส่งทางถนนบ้าง ถนนหลักๆ เลยได้มีในข้อสอบไปแล้วด้วยเนาะมี 4 สายหลักมีอะไรบ้างเอ่ยถนนสายประธาน ของประเทศไทย พหลโยธินสายที่ 1 มิตรภาพ สุขุมวิท เพชรเกษมเนาะถนน อันนี้คือถนนสายหลัก ผู้ประกอบการทุกคนก็พอทราบอยู่แล้วแหละว่าฉันจะต้องวิ่งรถขนส่งสินค้าไปยังภูมิภาคไหน เราก็จะใช้ถนนสายหลักไปก่อน แล้วก็ต่อย่อยออกไปไปยังสายรองเนาะรองเช่นของ กรมทางหลวงชนบทก็เป็นสายเทศบาลสายรองลงไปเข้าไปเรื่อยๆการขนส่งทางถนนโดยส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้จะง่ายในยุคปัจจุบันเราก็จะมีเรื่องของแผนที่ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราในการขนส่งสินค้าโดยส่วนใหญ่การขนส่งทางถนนที่อาจารย์สอนไปแล้วเนี่ยกว่า82%เลยกว่า80%เอาเลขกลมๆก็ได้เนาะเน้นการขนส่งทางถนนในประเทศของเราเราจะสามารถขนส่งได้ทั้ง full container load และก็ less than container load อันนี้อาจจะพูดไปหลายรอบแล้วเนาะก็ให้เรารู้การขนส่งแบบนี้รูปแบบที่เกิดขึ้นจากการขนส่งแบบเต็มคันรถเราจะได้เรื่องของต้นทุนเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันคุ้มค่ามากที่สุดดูการตั้งราคานิดนึงการขนส่งแบบเต็มคันรถเนี่ยเมื่อกี้มันจะเชื่อมโยงกับบทที่แล้ว ตั้งราคาเนี่ยเราก็อาจจะเลือกราคาหลากหลายเราดูปริมาณสินค้าเราดูสภาพของสินค้าสินค้าที่จะบรรทุกอยู่ในตู้เนี่ยเราก็คิดราคาลูกค้าเข้าไปเนาะ แต่ภาพรวมให้นึกถึงว่าเราส่งเป็นล็อตไซส์ใหญ่เราจะได้ราคาที่คุ้มค่า อันที่สองก็คือบรรทุกแบบไม่เต็มคันรถอันนี้ต้นทุนจะมีค่อนข้างเยอะเนาะแบบไม่เต็มคันรถเราจะมีต้นทุนของการบรรทุกเที่ยวเปล่า บรรทุกเที่ยวเปล่าหรือเสียค่าระวางไปเช่นผู้โดยสารไม่เต็มเที่ยวสินค้าไม่เต็มเที่ยวตรงนี้ผู้ประกอบการก็ต้องแบกรับต้นทุนรวมทั้งหมดที่จะปรากฏขึ้นโดยส่วนใหญ่การที่จะลดเรื่องของการขนส่งแบบไม่เต็มเที่ยวเราจะใช้ขีดเส้นนิดนึงด้านล่างส่วนมากจะมีศูนย์กลางการขนส่งเราจะหาสถานีในการขนส่งรวบรวมสินค้าให้มันได้มากขึ้นคือง่ายๆคือออกจากต้นทางไปแล้วสินค้าไม่เต็มรถเราก็จะไปหาจุดที่เป็นจุดศูนย์กลางในระยะทางที่มันอยู่ถัดไปคอยรวบรวมสินค้าให้มันเต็มเที่ยวเช่นถ้าวิ่งออกจากกรุงเทพไปแล้วแบบไม่เต็มเที่ยวเราไปจอดรวบรวมสินค้าที่อยุธยาทีหนึ่ง นครสวรรค์ทีหนึ่งแล้วค่อยไปที่เชียงใหม่เราก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆจุดรวบรวมสินค้าตรงนี้ก็จะมีสถานีขนส่งสินค้าทางถนนหรือบริษัทลูกค้าที่อยู่ในเส้นทางเดียวกับเราเราก็ลองประกาศดูว่าประกาศขายระวางสินค้าเนาะว่าฉันจะวิ่งไปทางนี้มีใครต้องการที่จะขนส่งสินค้าบ้างก็นำมารวบรวมเข้าไปในเที่ยวรถของเราเพื่อจะทำให้มันเต็มเที่ยวในการขนส่งทางถนนตรงนี้สองรูปแบบที่สำคัญแล้วเนาะเส้นทางเราพอที่จะรู้จักไปแล้วเรามาดูมาตรการบ้างที่อาจารย์บอกไปถ้าไปในการขนส่งสินค้าที่ใช้รถปิกอัพเราก็ทำ full truck load full less than truck load full truck load full container load ใช้คำเดียวกันได้หมดแต่ถ้าเป็นรถขนาดใหญ่ลองดูรถขนาดใหญ่เนาะดอกจันทีหนึ่งตรงหัวข้อนี้รถขนาดใหญ่ในการวิ่งขนส่งทางถนนในประเทศไทยของเรามันไม่สามารถเข้าไปถึงทั่วได้เราต้องดูเรื่องของข้อกฎหมายยิ่งถ้าเข้ามาในเมืองเนาะเข้ามาในเมืองกรุงเทพมหานครชั้นในก็คือข้างในเนาะข้างในเราจะเห็นว่าไม่ค่อยพบรถที่เป็นรถขนาดใหญ่วิ่งเข้าไป ถ้าจะไปต้องการใช้กรุงเทพมหานครเป็นจุดผ่านเป็นเส้นทางที่จะผ่านไปเราจะมีเรื่องของ ทางด่วนหรือถนนวงแหวนทั้งตะวันตกและตะวันออกหรือมีมอเตอร์เวย์ที่อยู่รอบๆกรุงเทพมหานครอ้อมไป ถ้าจะเข้าไปกรุงเทพมหานครชั้นในเราอาจจะต้องเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนขนาดของรถ ของเราอาจจะใช้รถที่เป็นไซส์ที่เล็กลงก็คือจาก10ล้อจะเหลือ4ล้อหรือ10ล้อจะเหลือ6ล้อก็สามารถวิ่งเข้าไปได้ มีช่วงเวลาตรงนี้ 6:20 เนาะ 6:20 จนถึง3 ทุ่ม ตรงนี้เนี่ย ห้ามวิ่งเนาะห้ามวิ่งห้ามเดินรถบรรทุกขนาดใหญ่ขนาด10ล้อห้ามเดินรถตรงนี้ยกเว้นรถบรรทุก10ล้อที่เป็นกิจการพิเศษหนูขีดเส้นไว้นิดนึง ได้รับการผ่อนผันกิจการพิเศษเช่นใช้สำหรับการก่อสร้าง ใช้อะไรบ้างใช้ปูนเนาะก็รถบรรทุกคอนกรีต รถเครน รถที่เป็นรถขยะรถเก็บขยะมูลฝอยเราดูชนิดของรถไปแล้วเนาะสามารถวิ่งได้ภายในเวลา 10 โมงจนถึงบ่าย 3 10 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิการถบรรทุกขนาดใหญ่ ทางด่วนทุกขั้นก็เหมือนกันห้ามเดินรถ6ล้อ รถ6ล้อไซส์6ล้อ 6 โมงจนถึง 9 โมงช่วงเช้าตัวนี้กับช่วงเย็น 4 โมงจนถึง 2 ทุ่มเป็นช่วงที่การจราจรติดขัดเขา ทางกฎหมายเขาก็จะลดเรื่องของปริมาณของรถก็คือห้ามรถบรรทุกที่มีขนาดใหญ่เดินรถแล้วก็รถบรรทุกขนาดใหญ่มันจะมีอัตราการขับเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าตรงนี้มันจะทำให้รถติดสะสมเขาก็จะงดเว้นและทางด่วนทุกขั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือจำนวนล้อจะมากขึ้น10ล้อขึ้นไปเวลาตี 5จนถึง 9 โมงและบ่าย 3จนถึง 3 ทุ่มห้ามเดินรถบนทางด่วนเนาะตรงนี้วิธีการทำอย่างไรเราก็จะเลี่ยงการเดินรถหรือง่ายๆก็คือเปลี่ยนไซส์รถให้มันเป็นรถขนาดเล็กลงใช้รถปิกอัพเข้ามาช่วยในการขนถ่ายสินค้าอาจจะใช้ปริมาณเยอะขึ้นเนื่องจากถ้าสินค้าเยอะเราอาจจะเปลี่ยนไซส์รถเนี่ยถ้าไป10ล้อ18ล้อมันอาจจะเต็มเที่ยวทีเดียวครั้งเดียวใช้คันเดียวแต่ถ้าต้องเข้ามาในกรุงเทพมหานครหรือใช้ทางด่วนประกอบการต้องคำนึงถึงเลยว่าถ้าเราเปลี่ยนไซส์รถให้เป็นรถขนาดเล็ก ปริมาณในการขนส่งมันก็จะน้อยลงต่อ1คัน ดูซิว่าต้นทุนที่จะต้องแบกรับมีเท่าไหร่หรือเราก็วิ่งตอนที่เขาอนุญาตง่ายๆเราจะเห็นได้ว่าก่อน 10 โมงเช้าบริเวณ หน้าเมืองเอกจะมีรถบรรทุกมารอและรอเข้ากรุงเทพเขาให้วิ่งรถได้ตอน 10 โมง มาตรการการห้ามเดินรถตรงนี้อย่างที่บอกผลก็คืออะไรบ้างผลที่เขาห้ามก็ห้ามไว้เพื่อจะทำให้การเดินทางการจราจรในช่วงเวลาเร่งด่วนหรือในเขตชุมชนที่ต้องใช้ความระมัดระวังเนี่ยสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยเรามาดูอีกหนึ่งมาตรการที่จะควบคุมก็คือควบคุมเรื่องของน้ำหนักเมื่อกี้เส้นทางไปแล้วมาดูควบคุมน้ำหนักหนูดอกจันทีหนึ่งดอกจันทีหนึ่งเรื่องของน้ำหนักการควบคุมน้ำหนักก็เช่นเดียวกันเนาะหนูทุกคนพอที่จะเคยเห็นด่านชั่งน้ำหนักด่านชั่งน้ำหนักรถบรรทุกที่จะอยู่บริเวณเส้นทางทางถนนต่างๆการมีมาตรการตรงนี้ก็คือข้อกำหนดก็คือช่วยลดเรื่องของ ถนนชำรุดเนาะถนนชำรุดหรือบรรทุกเกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายเนาะอาจจะเกิดอันตรายได้ด่านชั่งน้ำหนักโดยส่วนใหญ่ก็จะตั้งอยู่ก่อนเข้ากรุงเทพมหานครก่อนเข้ากรุงเทพมหานคร ใครเคยไปทางสายเอเชียจะเห็น ด่านชั่งน้ำหนักตรงบางปะอินเนาะด่านชั่งน้ำหนักตรงบางปะอินหรือไปทางราชพฤกษ์หรือมุมทางบางนาก็จะเห็นด่านชั่งน้ำหนักเขาจะกระจายตัวอยู่ ทั่วไปก่อนจะเข้าเมืองก่อนจะเข้าเมืองเพื่อจะกำหนด น้ำหนักบรรทุกโดยส่วนใหญ่รถบรรทุกทุกคันก็จะต้องเข้าไปทำการชั่งน้ำหนักแล้วจะได้ใบผ่านก็สามารถทำการขนส่งเข้าไปในกรุงเทพมหานครได้ ด่านชั่งน้ำหนักจะมี2ส่วนด่านชั่งน้ำหนักถาวรก็จะติดตั้งอย่างที่บอก ติดตั้งอยู่บริเวณที่เป็น เส้นทางหลักๆที่จะเข้ากรุงเทพมหานครก็จะมีลักษณะแบบนี้ อันนี้คือด่านชั่งน้ำหนักบางปะอินรถบรรทุกทุกคันก็จะมาขึ้นมาชั่งตรงนี้ก็จะมีตาชั่งอิเล็กทรอนิกส์จะมีตัวเลขที่กำหนดไว้เนาะถ้าน้ำหนักเกินก็จะต้องชำระค่าใช้จ่ายก็คือค่าปรับความผิดจราจรก็คือน้ำหนักเกินถ้าน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์หรืออยู่ตามกฎหมายกำหนดก็สามารถผ่านไปได้เนาะอันนี้ก็เป็นด่านชั่งน้ำหนักที่
เออ 1 ตันน่ะไม่ต้องค่าปรับอะ
ผู้ประกอบการจะต้องดูเรื่องของ เส้นทางเสร็จแล้วยังต้องดูเรื่องของน้ำหนักในการบรรทุกด้วยเนื่องจากมีกฎหมายเข้ามากำหนด เนื่องจากมีกฎหมายเข้ามากำหนดลักษณะของรถตัวนี้ก็คือรถที่มีเครื่องปรับอากาศเนาะอันนี้มีคอมเพรสเซอร์อยู่ข้างหน้าคือของห้องเย็นเนาะเป็นอาจจะเป็นสินค้าที่อยู่ภายในก็อาจจะมีของที่ควบคุมอุณหภูมิได้ ต่อมาเป็นด่านชั่งน้ำหนักขณะรถวิ่งตรงนี้ก็จะเป็นติดตั้งไว้บริเวณผิวถนนโดยทั่วไป ก่อนที่จะเข้าสู่ด่านชั่งน้ำหนักจริงเป็นด่านชั่งน้ำหนักที่อาจจะวางบนผิวถนนในกรณีที่ไม่มีด่านชั่งน้ำหนักถาวรหรือฝังตัวเครื่องชั่งเอาไว้ใต้ผิวถนนก่อนที่จะเข้ากรุงเทพมหานครตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีการชั่งน้ำหนักใช้ระบบเดียวกันกับด่านชั่งน้ำหนักถาวรเลยก็คือป้องกัน
ช่างช่างลอง ตัวเหี้ยอะไรก็เลย
เรื่องของ
วิ่งวิ่งอยู่อัดหน้าเลย
น้ำหนักเกินเนาะป้องกันเรื่องของน้ำหนักเกิน ดูหลักการนิดนึงหลักการวางแผนการบรรทุกเนาะตรงนี้ก็คือ
คนขับ วิ่งเข้าป่า
หลักการง่ายๆตรงนี้อาจารย์ก็มีส่วนที่จะให้เรา ทำความเข้าใจเนาะก็มีหลักในการวางแผนเส้นทางของการขนส่งสินค้าทางถนน อันแรกเลยก็คือข้างล่างตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ก็คือพยายามขยายพื้นที่ดูโซนดูกรุ๊ป ในการส่งแต่ละเที่ยวให้ได้ไกลมากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ ก็คือวิ่งให้มันคุ้มค่าส่งไปยังลูกค้า คนสุดท้ายดูซิว่าอยู่โซนไหน แล้วเราก็จัดกรุ๊ปลูกค้าให้มันเข้าไปอยู่ในโซนเดียวกัน เช่นลูกค้าไปภาคเหนือ ดูซิว่ารถคันนี้เราต้องส่งไปภาคเหนือ เราก็หาลูกค้าโดยรอบอีกว่าภาคเหนือมีจังหวัดไหนบ้าง แล้วก็รวมเที่ยวเข้าไปส่งให้มันเต็มเที่ยว อาจจะส่งที่ยืดหยุ่นได้ก็คือใช้ประโยชน์จากยานพาหนะสูงสุด ยกขนขึ้นลงได้อย่างสะดวก ลดระยะทางของจุดแวะ ส่งสินค้าในแต่ละจุด ลดระยะทางเนาะเราดูซิว่าจุดที่ใกล้ที่สุดเราควรจะจอดที่ไหนก่อน หรือลูกค้าคนแรกที่เราจะส่งสินค้าเนี่ย ควรที่จะอยู่ตรงไหน เราจะมีโปรแกรมการวิเคราะห์เดี๋ยวมีบทที่9เนาะบทที่ 9 ให้ดูว่าทำได้อย่างไร พิจารณาจุดจัดส่งสินค้าให้มั่นใจว่าจุดที่มีที่จัดส่งเนี่ยมีอุปกรณ์ที่จะช่วยอำนวยความสะดวก เพื่ออะไรอำนวยความสะดวกแล้วก็เพื่อที่จะประหยัดเวลาในการยกขนลง ยกสินค้าขึ้นลงประหยัดเวลาให้มันสั้นลง เพื่อจะได้ใช้ในการขนส่งสินค้าให้กับลูกค้าต่อไปได้ แล้วก็เป็นการรักษาเรื่องของ lead time ให้มันสั้นลงไม่ต้องรอคอยนาน อันล่างนี้อันสุดท้ายข้างล่างนี้ก็คือมั่นใจด้วยเรื่องของการดำเนินงานต้องไม่ขัดต่อตัวบทกฎหมายตัวบทกฎหมายทั้งการบรรทุกสินค้าเรื่องของน้ำหนักสินค้าต่างๆ ต้องถูกต้องตามกฎหมาย ข้ามมาที่การเตรียมตารางเส้นทางการจัดส่งและการ วางเส้นทางการขนส่งสินค้า ลองมาดูซิว่ามีอะไรบ้างเนาะลองดูซิว่าอะไรบ้าง ตารางในการจัดส่งแล้วก็เส้นทางที่เราจะวางได้ อันที่หนึ่งเลยก็คือบ่งชี้จุดที่จะเป็นตำแหน่งหรือพื้นที่ขั้นที่หนึ่งลูกค้าปลายทางคือที่ไหน ดูลักษณะของสินค้าที่จะขนส่งทางถนนว่าสินค้าที่เราส่งไปมีอะไร พิจารณาความต้องการของลูกค้า ลูกค้าจะมีความต้องการที่จะเพิ่มเติมเนาะเพิ่มเติมต่อการให้บริการ service ต่างๆ ลูกค้าต้องการความเร็ว ลูกค้าต้องการบรรจุภัณฑ์ด้วยนะ ลูกค้าต้องการเรื่องของ IT เข้ามาช่วย support ก็ดูพิจารณาความต้องการของลูกค้า ต่อมาอย่างที่บอกคำว่าเป็นโซนนี้จะมาบ่อยครั้งเลยเนาะเป็นโซนนี้จะมาบ่อยครั้งที่อาจารย์พูดไปว่าทำเป็นโซนกำหนดได้อย่างไร วิธีการเฉลยอยู่ตรงนี้ก็คือใช้เรื่องของรหัสไปรษณีย์ขีดเส้นใต้เอาไว้ รหัสไปรษณีย์อย่างที่บอกในการขนส่ง ทางถนนเนี่ยแต่ละโซนแต่ละ อำเภอมันจะมีรหัสไปรษณีย์ของตนเอง เราก็ดูซิว่ารหัสไปรษณีย์อยู่รอบข้างเคียงเนี่ยลูกค้าเอาที่อยู่ของลูกค้ามาก่อนแน่นอนลูกค้าจะต้องแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าถูกไหมเอ่ยเวลาเรามีสินค้ามาดูซิว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็จะมีบ้านเลขที่มีเลขที่ใช่ไหมเอ่ยมีตำบลมีอำเภอมีจังหวัดแล้วก็จะมี รหัสไปรษณีย์เราก็จะนำรหัสไปรษณีย์ตัวนี้มากรอกข้อมูลเก็บเอาไว้เป็น list ของเราแล้วก็ ดูซิว่าลูกค้าในวันวันหนึ่งที่เราจะไปส่งเนี่ยรหัสไปรษณีย์ที่มันสามารถจัดกรุ๊ปเป็นโซนได้เนี่ยแสดงว่าลูกค้าอยู่ในบริเวณเดียวกันรหัสไปรษณีย์คล้ายๆกันเช่น ถ้าเมืองเอกของเรา 12,000 ถ้าเขาจะไป12แล้วก็จะเปลี่ยนตัวท้าย 12000 นี่คือเมืองเอก 12130 12120 รหัสไปรษณีย์แบบนี้เอาตัวขึ้นต้นตอนแรกมันก็จะระบุตัวโซนต่างๆมาแล้วจัดไว้อยู่ในโซนเดียวกันเราก็สามารถบรรทุกสินค้าไปกรุ๊ปเป็นโซนได้ลดระยะทางลดระยะเวลาในการแวะส่งสินค้าตามจุดต่างๆให้สั้นที่สุด เนาะสั้นที่สุดคำนวณเวลาด้วยในการยกขนในการวิ่งเนาะในการใช้ความเร็วของรถ ควรที่จะต้องไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดมาตรการเรื่องของความเร็วอันนี้ต้องย้อนไปดูเรื่องของบทที่2เนาะเรื่องของกรุงเทพมหานครวิ่งเท่าไหร่เขตเทศบาลวิ่งเท่าไหร่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่เกินชั่วโมงละ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง